อีกแน่เด้อครับ คนถามว่า ระหว่างมีดหมอ กับเบี้ยแก้ อันไหนแฮงกว่ากัน
มีคุณภาพเท่ากันลูก
อ๋อ
คุณภาพคุณค่าข้อกัน แต่ว่าอันที่จริงมีดหมอมันเก่งกาจไปในทางของ พวกค่ายค่ายขโมยพวกผู้ร้ายค่ายขโมยก็ทางไหน
มหาอำนาจ
เออแต่กับเบี้ยแก้เออเบี้ยแก้นะครับถึงมือ
ศัตรูกลัว
มีทุกอย่างแบบว่ารักษา บวกรักษาพวกสัตว์กูยังมีคือกันยังคือกันได้หมดเลยอ่ะ มีหมอคือกันมี
อ๋อ คือ
เบี้ยแก้คือกันมีคุณภาพกว่ากันกว่ากันคือมีหมออยู่ในข้าง ป้องกัน ป้องกันพวกให้พวกขโมยพวกนั้นมีละ ป้องกันกันเพราะเขามีอำนาจไปทั้งนั้นแต่ว่าอำนาจพอกำหนด รักษาอย่างนั้นได้หมด อันสมมติว่า เฮาคือ อย่างเจ็บนั้น กอดนั้นนั้นก็คือกับขันเฮาหาเบี้ยแก้ว่ากับมีดหมอเลย
อ๋อครับ
ตีเข้าไป นี่คนโยสวิง ไอ้ถึงงูกัด ก็ไงไปหมู่บ้าน
ครับ
ถึงงูกัดงูกัดบอกใครเรื่องงู ใครเรื่องงูกับนึกว่าเห็นเบี้ยแก้หาหาบ่เจอหมอว่า
ครับ
ก็เลยได้มีหมอเนี่ย
ครับ
มีหมออัน คุ้มกันง่ายเนี่ย อธิษฐานอธิษฐานถึงเอามือปลายมือตีลงบนมัน บนมันกัด
เอาใบมีด
เออปลายมือ
ปลายมีด เอาใบได้บ่ เอาใบได้บ่
ได้ได้แปะก็คือก็ได้
เอาฝักได้บ่ครับ
พักก็ได้หมด
อ๋อ ฝักก็ได้ ด้ามก็ได้ ใบก็ได้
เออได้หมดบัดละ
ครับ
แกะพอแกะไปแกะไปบัดละ นั่งข้าวมาปวด มาแกน นุกนุกนุกมาเลยเลย มาเลยคิดนี่ นุกนุกมาออกมาบัดละโอ้ยหายอีกจ้าถูกเขาว่าเขาก็เอาอันเอาไปจุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำออกมา
จุ่มน้ำ
อาบ
ครับ อ๋อ ครับ
แก๊สขึ้นขั้นที่เลย
ขอบคุณครับหลวงตา ขอบคุณครับ